ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ใจภักดิ์ บุรพเจตนา จากสาขาวิชาการออกแบบแฟชั่นและศิลปะสิ่งทอ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ วันนี้จะพูดถึงโครงการที่ ได้จัดทำนะคะ ก็คือโครงการ การออกแบบและพัฒนา ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมแฟชั่นไลฟ์สไตล์จากลวดลายผ้าทอพื้นถิ่นค่ะ โครงการนี้เป็นการร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ โดยการประสานงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาค่ะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการ Research Gap Fund จาก สวทช นะคะ โครงการนี้ร่วมมือกับสถานประกอบการคือบริษัทสยาม Message and Trade จำกัดนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการวิจัยนี้ก็คือผลงานวิจัยที่อาจารย์ได้นำทุนทางวัฒนธรรมนะคะ ก็คือการนำเอาลวดลายผ้าทอพื้นถิ่นของล้านนาแบบดั้งเดิมนะคะ มาออกแบบแล้วก็พัฒนารูปแบบให้มีความร่วมสมัยขึ้นนะคะ ผลจากการวิจัยตรงนี้ก็นำลวดลายไปจดสิทธิบัตรนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ รางวัลจาก World Intellectual Property Organization ค่ะ เป็นรางวัลจากองค์การ ทรัพย์สินทางปัญญาของโลก แต่รางวัลหรือผลงานจากการจดสิทธิบัตรตรงนี้นะคะ จะไม่เกิดประโยชน์เลย ถ้าหากว่าเรานำผลงานเหล่านี้ไปวางโชว์หรือวางทิ้งไว้เฉยๆนะคะ โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ทำให้เกิดผลเชิงพาณิชย์อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือเป็นการพัฒนาแล้วก็การออกแบบสินค้าเชิงพาณิชย์นะคะ ในเรื่องของแฟชั่นแล้วก็สินค้าไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็อีกประเด็นก็คือในเรื่องของการสร้างแบรนด์แฟชั่นที่มีอัตลักษณ์ไทย ก็อยากฝาก ให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ ความงามจากลวดลายผ้าทอต่างๆเหล่านี้ บางทีเราอาจจะมองละเลย หรืออาจจะมองว่าไม่ใช่สิ่งที่มันอยู่ใน การใช้งานของคนรุ่นแนวๆแบบเรานะคะ แต่ว่า ความงามเหล่านี้เนี่ยมันคือรากเหง้าของไทยเรานะคะ ถ้าหากว่าเราได้ มองเห็นคุณค่าตรงนี้ แล้วเราก็ได้เลือกซื้อเลือกใช้ในสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของไทยเราเนี่ย มันก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของความเป็นไทยนะคะ แล้วก็อัตลักษณ์ที่ดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไปค่ะ
ครับผมจำนงปัญญาแก้วครับบริษัทสยามแอสเซทแอนด์เทรดเป็นกรรมการผู้จัดการนะฮะก็ดูแลเรื่องการผลิตและการออกแบบทั้งหมด บริษัทก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 34 ก็ทำงานให้ ดีไซเนอร์หลาย ๆ ท่าน แล้วก็ทำงานให้กับห้างสรรพสินค้าแล้วก็โมเดิร์นเทรดครับบังเอิญไปเจองานวิจัยของอาจารย์ใจภักดิ์นะครับ ผมก็เกิดความสนใจ ในงานของอาจารย์ ซึ่ง งานของอาจารย์เนี่ยมีความเป็นอัตลักษณ์ไทยสูงอย่างชัดเจนมาก ผมก็เลยไปปรึกษาอาจารย์นะฮะว่าผมสามารถที่จะต่อยอดพัฒนาสินค้าให้เกิดขึ้นได้จริงพอดีแกได้งานสิทธิบัตรมาก็เลยให้ผมทำ ลองทำตัวอย่างดูว่ามันจะไปได้ถึงไหน ซึ่งงานสไตล์เนี้ยยังไม่มีคนทำมันจะมีแต่ว่าเอาผ้าไทยเนี่ยมาทำทั้งแบบทั้ง pattern เลยอะไรเงี้ยฮะ แกก็บอกว่าลองทำเป็นกราฟิกดูซิ แล้วก็มาใส่ใน product ต่างๆ ก็คือ เสื้อผ้า สักคอลเลกชันหนึ่งทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็สินค้าไลฟ์สไตล์นะฮะ ขั้นตอนแรกเนี้ยเมื่อเราได้รับลายจากอาจารย์มาใช่ไหมฮะเราก็เอาลายเนี่ยมาถอดลาย หรือมาถอดแบบมาลดตัดทอนเพื่อให้มันเหมาะสมกับงานที่เราจะทำ เมื่อเราได้ลายแล้วเราส่งไปพิมพ์ใช่ไหมฮะส่งไปพิมพ์ไปปักเนี่ยเราก็ได้ material มาก็เอาไปให้อีกฝ่ายนึงก็คือฝ่ายทำ pattern หลังจากทำ pattern เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปอีกห้องหนึ่งก็คือห้องทำตัวอย่างหรือ sample room เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยฮะก็นำกลับมาที่ห้อง pattern ใหม่ เพื่อมาเช็คสเปคว่ามันถูกต้องตามกระบวนการตาม spec size ที่ดีไซเนอร์ต้องการหรือเปล่า พอเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันสมบูรณ์แบบเราก็ส่งไปที่ให้อาจารย์แอดพูฟอีกทีหนึ่งครับ เทคนิคในการทำ สินค้าไทยชีสเนี่ยฮะมันเป็นโจทย์ที่อาจารย์ให้มาว่าต้องเป็นงาน innovation ผมก็เลยต้องใช้เทคนิคเนี่ยสองเทคนิคในเรื่องของในการผลิตสินค้า เช่น พิมพ์ดิจิตอลเสร็จเอาไปปักเสร็จเอาไปฟอกให้มันเกิด ความเก่าอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าทางสินค้าไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยฮะโคมไฟเนี่ย ซึ่งเราก็ใช้ digital print อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าเราใส่กลิ่นเข้าไป พอมันโดนความร้อนเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมาทำให้สินค้าเราอ่ะ มันมีความโดดเด่น และเป็นที่น่าสนใจของลูกค้าครับ จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าต้นแบบที่ชื่อว่าไทยทรีตครับ
พี่สุภาพร ภัคโรวณีนะคะ เป็นผู้บริหารฝ่ายการตลาดของสยาม Message and Trade ค่ะ ช่องทางของเราเนี่ยเหมาะกับกลุ่ม Gen Y ที่เราวางเป้าหมายไว้นะคะ ซึ่งคิดว่าช่องทางทางนี้น่าจะเป็นของ e-commerce เพราะว่า Gen Y มักจะใช้ในเรื่องของโลกของ IT เยอะ การที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย การสร้างลูกค้าสัมพันธ์ซึ่งเราให้บริษัทชั้นนำดูแลให้เราเนี่ยเพื่อเพิ่มยอดขาย ไม่ว่าจะเป็นในด้านการโฆษณา การสร้างมุมมอง การสร้างสินค้าให้เรามี เอกลักษณ์ได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งเป็นความถนัดแต่ละอย่างของบริษัท นั่นก็คือเราใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Collaborate เอามาใช้ ภาพรวมของเราเนี่ยมองตรงกันคือบรรลุเป้าหมายต่างคนต่างเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและสร้างผลกำไรและขยายตลาดได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือ การรวมกันต้องบริหารเวลาให้ดีที่สุด เพราะว่าแฟชั่นมันเป็นงานของการเคลื่อนไหวด้วยเวลา มันเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา